เพื่อนหรือว่า buddy ที่สู้มาด้วยกันกับผมครับ
อ่า
กอดเลยกอดเลยกอด
นี่ยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วย
เลย
แล้วก็ยินดีกับพี่สาวอ่า
อ่า
ยินดีกับพี่สาวนะครับ แล้วก็พี่ชายของผมนะครับที่อีกหนึ่งขั้นเหมือนกันในชีวิตเป็นการประสบความสำเร็จประสบผลสำเร็จในชีวิตอีกเช่นเดียวกันครับ
อ่า
ยินดีด้วยครับพี่ๆครับ
เออ
โอ้สุดยอด
ขอบคุณครับ
ผมก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะพูดมีสาระไหม
ขอบคุณมากๆขอบคุณมาก
เกือบแล้ว แต่ว่าในตัวผม ก็เดี๋ยวเอาเดี๋ยวผมเอาไปเอาเกรดจบม หกให้ดูก่อน ผมจบม หก เกรดเฉลี่ยก็เยอะนะเกรดเฉลี่ยเยอะนะ ผมจะบอกให้ ใบอะไรทานสคริปต์อ่ะ ถือก็ถือวะถือวะ
ๆทานสคริปต์ไว้สมัครงานหรือเปล่า
ไปปอพ่อไปปอพ่อ
อ่าก็พอ
ปอพ่อ
ครับยินดีด้วยยินดีด้วยอย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ดอย่างนั้น
คือดื้อแท้
หมุนเบิร์ดอ่ะดอกไม้หัวมาหมุนเบิร์ด ไปดึงเฮ็ดหยัง
มันว่ามีเงินเด้ได้หัน
ไป
มันหายังนุก
มันก็หมุนเบิดตัว อืมอ๋อชิคาโกไปซื้อจากชิคาโกมา ไปดึงทำไมไป
อ่ะผมก็มอบให้คุณเหมือนกันครับผมอ่า
<laughs>
ผมได้ปริญญาชีวิตแล้วคุณก็เอ่อผมเห็น
ครับ
อ่าพ่อสมจิตบอกว่า
ครับ
อะไรนะ ต้นปริญญา <laughs> อ่า
โอ้ต้นปริญญา
นี่
ขอบคุณ